ผีเผลอที่ไหนมีกัน บ้า ไร้สาระ ใช่ไหมพี่ ไม่ยังไง เป็นกรุ๊ปเลยคุณไปเที่ยวไหนกันเหรอ
ไม่ได้ไปเที่ยว
มีเสียงกล้องด้วยโอ้โห ทำไมพี่แอคโคมาว้าวว้าวว้าว โอ้โห คอแห้ง เดี๋ยวจัดให้ ยาอม อมมันหน่อย ว่าจะว่าพี่อะ หน้าซีด อย่างพี่เนี่ยหน้าซีดอย่างเงี้ยรู้ป่ะขาดสารอาหารแน่ๆเม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดงเป็นแต่ขอโทษปัญหาแบบเนี้ยเจอผมนะจบ ตัวนี้เลย <laughs> มะเขือเทศสกัด ปกติเนี่ยมะเขือเทศเนี่ยเขาปลูกเมืองหนาวถูกไหม ตอบดิ แต่ว่ามะเขือเทศอันเนี้ยปลูกที่แอฟริกาใต้ เป็นมะเขือเทศเมืองร้อนแอฟริกาเนี่ยผลิตมาปีหนึ่งได้หลายๆตันส่งไปที่แคนาดาให้แคนาดาสกัดโอ้แคนาดาสกัดไม่เป็นส่งไปเกาหลีใต้เกาหลีใต้สกัดจะสมมาจบที่ไหนรู้ไหมท่าพระจันทร์พี่นี่ผลิตที่ท่าพระจันทร์งงไหม งงกูก็งงเม็ดละ150 บาทนี่ผมไม่ได้อะไรนะบอกตรงอ่ะพี่ช่วยหมูกระปุก เฮ้ยไม่ใช่ของผู้หญิงพี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมล่ะมีปัญหาไม่ยากพี่หยิบในเก๊ะในเก๊ะซ้ายเดี๋ยวผมเอาให้ดูไม่แพงไม่แพงคุยกันได้ ไม่เอ้ยนี่มันไอเบนบำรุงสายตาไม่ใช่ อันนี้มันจิงโกพลัสบำรุงสมอง อ๋ออยู่บ่อหลังโทษ นี่เจอแล้วพี่ตัวเนี้ยดีเชื่อผม นะผมจะบอกให้เอ้าเฮ้ยจับทำไมเนี่ยรถกูขับคนเดียวมือเดียวอย่ามายุ่งขับสองมือขายไม่ได้หรอกราคาตกหมด โอ้โหเป็นยา นี่พี่ตัวนี้นะพี่กินเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น3 วันเมนพี่เนี่ยมายิ่งกว่าน้ำตกชิโรโซอีกเชื่อผม รถมือ รถกู มึงยุ่ง
รถ
รู้ ไม่ กลัวตายไงตัวยังกลัวตายเดี๋ยวดูเดี๋ยวป๋องจัดให้ปาดหน้าเรียงคันเลยแล้วกัน เคยดูไหมโตเกียวดริฟต์อ่ะ กูไม่เคยเหมือนกันดู